ช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูน้องๆเด็กมัธยมกว่า 1,000 คนค่ะที่พวกเขานะคะเตรียมนำเครื่องดนตรี 300 ชิ้นขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะติดตามได้จากรายงานพิเศษของคุณวรัญญูนวการัญญูค่ะ
เชิญชมค่ะ
นี่คือตัวแทนของน้องๆชั้นมัธยมศึกษาของโรงเรียนในเครือเซนคาเบรียนที่มาโชว์ความสามารถประกาศความพร้อมก่อนขึ้นเวทีแสดงจริงในคอนเสิร์ตใหญ่คณะเซนคาเบรียนเทิดไท้องค์ราชัน 84 พรรษา ถ้อยทำนองของเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 6 บทเพลงจะถูกบรรเลงอย่างปราณีตด้วย 1,000 ชีวิตถ่ายทอดผ่านเครื่องดนตรีคลาสสิกกว่า 300 ชิ้นทำให้คอนเสิร์ตครั้งนี้ยิ่งใหญ่สมพระเกียรติ ครั้งนี้เด็กๆได้ผู้ควบคุมวงฝีมือระดับโลกมาช่วยดึงอารมณ์เพลงให้กระทบโสตประสาทผู้ชมตั้งแต่แถวแรกไปจนถึงแถวสุดท้ายเพราะการขึ้นแสดงบนเวทีใหญ่ๆสักครั้งเป็นความฝันของนักดนตรีทุกคนคอนเสิร์ตครั้งนี้จึงมีความหมายกับผู้เล่นด้วย
ถ้าในเมืองนอกก็อาจจะเป็น Carnegie Hall สำหรับ เป็นอะไรที่นักดนตรีอยากไปถึงให้เขาแบบโดดเด่น ในอายุเขาเข้าใจปะแบบว่าเราไม่ได้จะไปเปรียบเทียบกับ เขายังอายุยังน้อยประสบการณ์ยังน้อยเราเปรียบเทียบกับระดับมืออาชีพอะไรคงยัง ไม่แฟร์ แต่ว่า ในอายุของเขาเนี่ยเขาสามารถที่จะ ทำออกมาแล้วมันดีอ่ะทำออกมาแล้วดูดีเพราะ
พระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นแบบอย่างที่นักดนตรีกลุ่มนี้ทุ่มเทให้กับทุกตัวโน้ตไม่ว่าจะดีดสีตีหรือเป่าก็ล้วนมีความหมายในทางดนตรีเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะได้ร่วมเทิดพระเกียรติผ่านคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้
นะก็เป็นถือว่าเป็นมหาคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ครับเพราะมันมีนักเรียนมากถึงขนาดนี้เพราะโดยปกติเนี่ยวงออเคสตราก็ประมาณสัก100 กว่าคนแค่นั้นเอง แต่อย่างไรก็ตามเราอยากจะแสดงถึงการที่เราได้เทิดร่วมกันเทิดพระเกียรตินะครับกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฉะนั้นจึงได้จัดร่วมกันในลักษณะนี้ครับ
7 มิถุนายนดีเดย์เปิดแสดงคอนเสิร์ตที่ Impact เมืองทองธานีหนึ่งในกิจกรรมสร้างสรรค์ที่นักดนตรีกลุ่มนี้จะได้ใช้เวทีนี้ถวายความจงรักภักดีด้วยสิ่งที่พวกเขารักบนเส้นทางดนตรีที่พวกเขาเลือก วรัญญู นวการัญญูรายงาน